สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ตอนนี้ก็เข้าไม้นะครับ ถึงไม้นะครับ ตอนนี้ยิงอยู่ แถวกิ่งแก้วนะครับ ก็มีแต่ตัวเล็กนะครับลอยเต็มอยู่ ตัวใหญ่ยังไม่เจอครับตัวใหญ่ เสียงดังบุ้มเลยครับ โดนนะครับโดน อืม โอ้โหไซส์ใหญ่ <laughs> อ่ะ เจอไหน จะหลุดแล้ว ได้ครึ่งตัวไม่เข้าอ่ะยิงไกล ไม่ทะลุ นี่นี่ดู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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว อืมโอเคยิงนู่น โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ครับ อ่า อะไรล่ะ ไหนวะฮะ นี่ครับของผมเกือบหลุดครับ
ปาโถ
<laughs>
บังครับระวังนู่น
เจอตัวใหญ่ครับเมื่อกี้ สุดจัดเลย ยิงไกลๆครับยิงไกลๆ ใช่หรือเปล่าวะ อือหือโดนอีกแล้วครับ โอ้ครับวิ่งครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ นะครับวิ่งแล้วครับ
เมื่อวานเยอะกว่านี้ ยังไม่ค่อย
<laughs> ไปสวยๆเลย อ่ะ <laughs> เดี๋ยว หันหลังน้องกำแพงกันจอมันกัน ครับเจอตัวใหญ่ครับตัวนี้ต้องใส่เงี้ยงครับ นู่นครับเห็นอยู่ในรู ยังไม่หนีเลย ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ เห็นสองตัวนี้เห็นขาวๆนะครับยิงไปเลยนะครับ ที่ว่าไม่ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ อือหือโดน โดนครับ คูณครับคูณ อยู่ในรูครับ <laughs> ยิงโดนครับ เอ้ย อือหือดูครับ ดูตัวครับนี่ครับ เขานิดเดียวหนึ่งว่าสัน ไปยังไปยัง อืมอืม บ่ดูดอกมั้ง ไปยังนี่
อันนี้
โอ้ใส่ก็ยังผมยิงเด้อเยอะซ้ำมัน
มันขึ้นอยู่ข้าง
โอ้ เออครับ สุดยอดเลยครับครับสุดยอดเลยครับเป็นอะไรครับคุณ
ใส่โลครับ
เอ้ยมือครับฝีมือเย้าครับฝีมือเย้า
เห็นยังเจ้าเห็นยัง
สุดยอดเลยครับ
แม่